ทั้งหมดก็เช็คเอาเลยค่ะคุณ
เฮ้ย
ฟ้องกับดิฉันเลยหมิ่นประมาทดิฉันเนี่ย
คุณก็ฟ้องผมดิ
ก็ฟ้องนะฉันจะฟ้องคุณนี่ไง
ฉันบอกเมเจอร์
ก็เมื่อกี้
คุณเป็นผู้จัดการ คุณเป็นผู้จัดการคุณก็รับผิดชอบอยู่แล้ว
รับผิดชอบค่ะ
รับผิดชอบด่าลูกค้าเรียกว่ารับผิดชอบเหรอ
ไม่ได้ด่าคำหยาบ
คุณเรียกว่าด่าแล้วพูดเสียงดังก็ด่าแล้ว
ให้ฉันรับผิดชอบอะไรเอาเลยค่ะ
คุณทำอย่างนี้เขาเรียกว่ารับผิดชอบเหรอ
โอ้ยแล้วคุณนะคะเป็นมารยาทไหม
ฮะ มารยาทผมก็ไปพูดกับคุณตรงนั้นถ้าคุณไม่โวยวายมันจะโวยวายไหม
แล้วคุณดีไหม
แล้วคุณทำดีไหม
แล้วคุณล่ะ
คุณล่ะ
ผู้หญิงผิดอ่ะ ผู้หญิง
มีภาวะหน่อยเป็นผู้จัดการแล้ว
คุณก็มีภาวะหน่อยโตแล้วนะคะ
ผู้หญิงไม่รู้จักหน้าที่เลยอ่ะ
ปล่อยอ่ะ
ไม่ถอยค่ะ
ไปนั่นเลยไปฟ้องมาเลยไปฟ้องมาเลยไปเลยไปเลยไปดิ
ไปสิคะ
ไปดิ
ไปเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
ให้ผมอยู่อย่างนี้คุณไปเรียกมา
ก็นี่ไงคะเรียกช่างมาจัดการให้แล้วไงคะ
โอ้ยไม่ใช่ผมก็ต้องไปเรียกคนมาว่าผมว่า อะไรนะด่าคุณแล้วจะได้คุยกันว่าเนี่ยมันฟ้องกันได้หรือเปล่าไม่ใช่ขี้กลัวแล้วทำอย่างนี้
ขี้กลัว
ไปเรียกมาไปตำรวจอ่ะผมไม่กลัวหรอก
ต่อหน้าคุณตรงนี้หรอก
เขาเรียกว่าอันเอาอัดอั้นจันทนแล้วเพราะว่าคุณน่ะแอร์มันเสียแล้วคุณแก้ไม่ได้
ไหนคะแค่ให้ช่าง
มันร้อนจะตายเขาก็ร้อนกันทั้งหมด
ร้อนคุณแล้ว
แล้วคุณผิดหรือเปล่ามันร้อนน่ะ
ไม่ได้ปิดนะคะแล้วคุณ
ไม่ใช่คุณผิดหรือเปล่ามันร้อนคุณก็ผิดแล้วคุณต้องเอาพัดลมมาตั้งสำรองให้ลูกค้าไม่ใช่ทำตัวอย่างนี้ แล้วผมเคยมาครั้งที่แล้วก็เป็น มันเคยเป็น แล้วรับผิดชอบไหมคราวที่แล้วอ่ะผมดูหนังร้อนๆออกมาหมดลูกค้ากับคนของคุณเนี่ยงั้นคุณคืนให้ผมเลยผมไม่ดูแล้ว พวกอะไร จัดการ ดี จัดการมาเลย
ไม่เป็นไรพี่
คราวที่แล้วมาก็อย่างเงี้ยแหละ
ขอ500ค่ะไม่ต้องทอน
เป็นผู้จัดการไม่ได้แล้วแบบเนี้ย
500ค่ะ
ไปเรียกมาเลย ผมธีรยุทธ์นะถ้าคุณจะมีปัญหาคุณบอกได้ คุณจะแตะ คุณแตะผมคุณแตะผมได้ไงผมยังไม่แตะคุณนะ แล้วคุณแตะผมไม่ได้ เอามาต่อยผมเลยมาเลย